ขอตีหน่อยได้ไหมนิดนึงนิดนึง
เข้าเลยยืนแถวนี้ก่อน
งั้นลินจุ่มนะ
ไป
จุ่มเลย
อย่าแยกอย่าแยก
อุ้ยพี่ก้าวแล้วเหรอเพิ่งเห็น ช็อตติ้งนะครับ
พูดนะ
ระวังหลังนะครับระวังระวังกดอะไรยกเลิกอ่ะ
ปล่อยมั้ง
มาครบหลังหน่อยกลับมาครบหลังหน่อยพี่
กด X กด X
ไม่น่ามาอยู่ใกล้กันเลยคารินน่าจะไปมุมอื่นบ้าง นี่ก็ตีโดนรวบสองเลยเนี่ยตะโดน
เอ้าอะไรวะเนี่ย
อะไรของมันนั่นน่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
พี่คันนิ้งมา
มาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ให้หน่อยครับกันให้หน่อยครับ
ขึ้นมา
ตีหิ้วกันให้หน่อย
กันอยู่กันอยู่เล่นไปเล่นไป
เขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้ว
เอ้ยกันหน่อยครับกันหน่อยครับ
ไอ้ปิดตัวเก็บกล่องทีปิดตัวเก็บกล่องที
ชุบเพื่อนด้วยครับอย่าลืมชุบเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนด้วยกันกล่องหน่อยครับกันกล่องหน่อย
ตายตายเล่นไปเล่นไป
กันกล่อง
ระวัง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 
กันกล่องหน่อยกันกล่องหน่อยอ้า
ลงมาตีหิ้วลงมาตีหิ้วออกมาจากกล่องโดนเอากล่องมา
แม่แค่นี้มารวม
รู้
เอามารวมกันหน่อยมารวมกันหน่อยอย่าแยกกัน
กันกล่องหน่อยกันกล่องหน่อย
ออกมาออกมาแม่คันนิ้ง
10 วิได้แล้วได้แล้วได้
สองสองสอง
กองกองกองพี่นี่เร็วนี่เร็ว
กล่องทุกคนกันกล่อง
ไปไปไปได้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 
เชี่ยโดน
ออกเลยปะ
ได้กล่องเลยเนี่ย
เอาไงเล่นไหมซิปเปอร์
ดู
เอาเลยเขาได้ละแต่เล่นไปเลยบอสบอสจัด
เขาได้แล้ว
เอ้า
เอาพี่ไม่ไปช่วยเพื่อนเล่นอ่ะพี่รออะไรกันอ่ะช่วยเพื่อนเล่นกันเลย
ชุบสิมันไม่ชุบเพื่อนฟอร์สวย ดูเพื่อนเล่นไปแล้วกันนะเราอยู่ไกลอ่ะมานี่หน่อยสิชุบหน่อยสิโอ้โหตีหลับยาวหมดเลยว่ะ
เอาเพื่อนรีด้วย
นัวจัดอ่ะไม่ทันได้รี
เอาเพื่อนรีเอาเพื่อนรีเพิ่ม
เละต้องไปฟาร์มเละ
เรียบร้อยเคสล่วง พี่เต๋ากูไปแล้ว
สนับ
เลือดเติมเลือดพี่เต๋า
เอาเพื่อนไปดิ
ตีฮิ้วไม่ตายเว้ย
ใจเย็นไหม
เราได้ครับเราได้เราได้
บอลตายนะ แต่แล้วนะ
ขอตีหน่อยได้ไหมนิดนึงนิดนึง
แต่เราขัดกันดีนะคนเราเยอะ โซโล่โซโล่โซโล่ เฮ้ย ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย
ไปหนูกำลังไปที่รัก
เองคิดถูกแล้วน้องเองเอา
นอนนานมากเลย ถอยมาถอยมาถอยมา ข้ามไปฝั่งนู้นไปชุบฝั่งนู้น
นี่อะไรที่รัก ไม่ใช่ไม่เข้าไม่ได้
เอา5 ปีให้หมดเลย
ไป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 ช่วยฟอร์ดช่วยฟอร์ด
ไปปีถุงกระจกไปดันขึ้นมาดันขึ้นมาตู้ดันขึ้นไปตู้
ไหลทีนึงป้าไหลทีนึง
มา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 ช่วย ขึ้นมา โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูแม่ง
โทษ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 
กูเชี่ยเอ้ยกูเดือดกูโมโหแล้วนะเนี่ย ควักไม้แล้วเนี่ยกูควักไม้แล้วเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้
พีทไปเล่นพีทไปเล่น
ขาวมาด้านหลัง
ดันขึ้นมาก่อนดันขึ้นมาก่อนปิดถุงกระจกให้ได้ก่อนก่อนจากนั้นไป ปิดถุงกระจกให้ได้ถ้าปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเล่นกับวันช็อตเท่านั้นเอาให้หมดเอาให้หมด
ชุบเองไปเลยไปเลยเดี๋ยวชุบเอง
สวยสวยสวย
เดี๋ยวโซนตรงนี้ก่อนโซนตรงนี้ก่อนโซนตรงนี้ก่อนไปเพิ่งไป ข้ามไป เอาอยู่ฝั่งโน้นยังเหลืออยู่นะ3 2 3 คน
ถอยมาถอยมาถอยมาเพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ถอยมาถอยมาพี่ถอยมา
ถอยถอยโอ๊ย
ทำไมบอกให้ปิดถุงกระจก ปิดไม่ได้เลย
ถอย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 มาถอยมา
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วมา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 
เชี่ยข้างหลังยัง
หมายยันหน่อยหมายยันหน่อย
มายันหน่อยเร็ว
โทษโทษโทษไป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 
ฟอร์ด
โซนไว้คุมโซนไว้
ไปเกอร์
ค่อยกินไปค่อยกินไป ไปสตัน
ให้ปากเล่นให้ปากเล่น
มานี่ดิ
ไปหยิบเพื่อนมาหน่อยครับ
นี่เราเอามันใช่ไหมเนี่ย
เอามัน
เอามันเอามัน
ไปหยิบเพื่อนมาด้วย
มันปะล่ะร่วงเป็นเหล็กพอแล้วพอแล้วไป
เชี่ยโดนได้ไงวะ
เอาเลยเนี่ยนั่นแล้วไปปิดหมดปิดหมด
ไปไปไป
เอามัน
เล่นซ้ายเล่นซ้ายปากเล่นซ้ายดิ
พอเลิก
ปากซ้าย
อย่านัวอย่านัว
เหลือหน่อยนึง ตาย
ทำไมเราปิดถูกกระจกไม่ได้วะ
ปิดเลยไปช่วยปิดนะปิดแล้วปิดแล้ว หนีโอไปชุบหนีโอไปชุบ
ไอ้โหเห็นกูไหม
บอสบอสต้องกลืนบอส
ไทเกอร์เข้าหน่อยไทเกอร์เข้าหน่อย
บอสต้องกลืน บอสต้องตื่นบอสตื่นขึ้นมา บอสสุดที่รักของหนูตื่นขึ้นมา
เนี่ยแบงค์มึงเม้มของแก๊งเยอะเนี่ย เนี่ยมึงเม้มของแบงค์ของแก๊งเยอะเนี่ยแบงค์มึงอะ ไอ้แบงค์เกมกูหมดอีกแล้ว
มาแล้ว
ไม่มี
ไปเร็วคนสุดท้ายแล้ว
มาแล้ว
กิน
ออกออก
อ๋อพี่
เดี๋ยว
กระจกดูกระจก
อะไรวะเนี่ย
พี่เต๋าทำอะไร
ว่าเราเต้
พี่ขอเวลาหน่อยเวลา
ไปกูจกไปไหนครับ
พี่ไม่มีเอดีจริงเหรอ
ไม่มีเฮียกูหมดมึงเลือดกูเหลือ7เนี่ยเอ็นก็หมดมึงดูท่าเดินกูดิเฮ้ยจุบกูจุบกู
ชุบใครอ่ะ
ชุบใครละหมดแล้ว
จกนี้จกนี้จกได้ปะ
เฮ้ยจกเลย
จกได้ปะ
ไม่ได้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 
วางเลยวาง ไว้ตรงกล่องเลยครับ ไปวางไว้ตรงกล่องเลยนะ